สรยุทธสุทัศนะจินดาแม่งเป็นนักข่าวที่โคตรโหดและโคตรเลือดเย็นเลย แม่งทุกคนล่าสุดนะ จากเหตุการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ใช่ไหมแล้วชาวบ้านเนี่ยจะต้องไปขอเงินเยียวยาจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภแต่ก็ติดปัญหาประมาณว่าพอชาวบ้านเนี่ยเขาไปติดต่อทางปภเนี่ยก็บอกว่าต้องใช้เอกสารนู่นนี่นั่น แล้วทุกคนเข้าใจคนน้ำท่วมไหม อย่าว่าแต่เอกสารเลยไอ้บัตรที่มีอยู่ใบเดียวยังจะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าตอนหนีน้ำท่วมเนี่ยมันก็ฉุกละหุกใช่ไหม ชาวบ้านเนี่ยก็ออกมาโวยวายประมาณว่าเดือดร้อนก็พอแรงอยู่แล้ว ยังจะต้องหาเอกสารนู่นนี่นั่นให้วุ่นวายไปยื่นอีกเหรอสรยุทธ์ก็เลยจัดการเลยโทรไปหาอธิบดีปภแล้วก็บอกว่าท่านครับ ตกลงเวลายื่นขอเงินเยียวยาเนี่ยใช้บัตรใบเดียวได้ไหมทำไมต้องใช้เอกสารที่มันมากมายวุ่นวายชาวบ้านเขาอธิบดีก็บอกว่าไม่ต้องยื่นเลยใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็พอบัญชีเนี่ยถ้าผูกกับพร้อมเพย์แล้วเช็คได้เลยเงินเราเนี่ยพร้อมโอนไปเยียวยาอยู่แล้วโอ้โหสรยุทธ์ฟังเสร็จก็อ่านข่าวต่อไปผ่านไปชั่วโมงนึงลองโทรไปที่ call center ของปภก็แกล้งถามว่าเป็นผู้ประสบภัยเนี่ยจำเป็นต้องยื่นเอกสารไหม ทาง call center เนี่ยก็ตอบกลับมาว่าจำเป็นต้องยื่นเอกสารสรยุทธ์ก็ถามย้ำอีกนะว่าจำเป็นจริงๆเหรอครับ call center ก็ย้ำกลับมาคำตอบเดิมว่าจำเป็นต้องยื่นโอ้โหเหมือนหักหน้าอธิบดีเหมือนหักหน้าปภแบบออกอากาศอ่ะเหมือนลากมาตบกลางสี่แยกอ่ะประมาณว่าเนี่ยกูถามอธิบดีอธิบดีบอกว่าไม่ต้องยื่นพอถาม call center call center บอกยังไงก็ต้องยื่นเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะเหมือนไม่ยอมไลน์คุยกันอ่ะเนี่ยผมว่านี่คือปัญหาของการติดต่องานราชการไทยมากเลยนะอย่าว่าแต่ปภเลยไปติดต่อที่ดินติดต่อขนส่งติดต่อที่ว่าการอำเภอทั้งหลายแหละอย่าเอาสำเนาอันนั้นอันนู้นอันนี้ร้านถ่ายเอกสารเนี่ยรับทรัพย์ฉ่ำๆนะไปคุยกันให้รู้เรื่องทีครับราชการไทย เอาบัตรใบเดียวก็พอมั้งปี สองพันยี่สิบห้า แล้วอย่าให้ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนอยู่แล้วต้องมาเดือดร้อนไปหาเอกสารมาเพิ่มเติมเลยรีบเยียวยาเขาเถอะครับท่านท่านทั้งหลาย